สวัสดีค่ะ Papaphaนะคะ หน้าเหมือนเพิ่งตื่น <laughs> วันนี้เราจะมาชวนทุกคนต้มถั่วเขียวทำไอติมโบราณกันค่ะ นั่นก็คือจะกัดก้นถุงเลย เพราะว่าเวลาทำใส่ ใส่บล็อกอ่ะ มันกินไม่ มันกินยากมากทุกคน มันกินยากมากๆ วันนี้เนาะ เราจะใช้ถั่วเขียวทั้งถุงเลย ถ้าไงเราไปเริ่มต้มกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะ เราจะเอาถั่วเขียวไปล้างน้ำก่อน Papaphaใช้หมดเลยนะ ใช้หมดถุงเลย ซาวน้ำหุงข้าวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ทำได้นะ ไปล้างกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่ถั่วเขียวลงไปในหม้อที่เราจะต้มเลย น้ำสะอาดนะคะ ให้ท่วมถั่วเขียวค่ะ เอาแค่พอท่วมนะทุกคน จากนั้นนะคะ เปิดแก๊ส แล้วก็ต้มไว้ให้เดือดเลยนะคะ สิบนาทีปิดฝาด้วยนะ สิบนาทีค่ะ โอเคทุกคน สิบนาทีแล้ว ปิดไฟเลยนะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะปิดฝาให้เขาละอุในหม้อเนี่ยอีกสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน ปิด ปิดไฟด้วยนะ นี่ค่ะทุกคน สิบนาทีผ่านไปนะคะ ถั่วเขียวของเราจะเป็นอย่างนี้ ต่อจากนี้ไปนะ เราจะใส่น้ำให้เยอะๆเลยนะ ประมาณสักครึ่ง ครึ่งหนึ่งได้เนาะ มา แล้วเดี๋ยวเราจะต้มต่ออีก สิบนาทีค่ะ โอเคทุกคนครบ สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันบานหรือยัง ลืมบอกว่าต้องคนก้นหม้อด้วย ไม่งั้นเขาจะ เขาเรียกว่าไงอะ ยังบานไม่พอทุกคน ต้มต่อไปอีก ห้านาทีนะกันเนาะ มันครบ สิบห้านาทีเนาะ ห้านาทีผ่านไป อ่ะ ปิดแก๊ส ตอนนี้เขาต้องใส่น้ำตาลแล้วนะ อ๋อ หน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเค มันก็บานอยู่ทุกคน นึกว่าเขาไม่บานซะอีก โอเคเลย แล้วใส่น้ำตาลทรายแดงแล้วกันเนาะ อันนี้ Papaphaจะใส่น้ำตาลทรายแดง สิบช้อนโต๊ะนะ ก็คือ Papaphaเป็นเด็กอ้วนเนาะ ต้องกินหวานหวานนะทุกคน ไม่หวานไม่กินอะ แล้วก็คนให้น้ำตาลเข้ากันเนาะ ใส่เกลือตัดนิดนึงก็ได้นะ เกลือ Papaphaไปไหน ใส่เกลือสักปลายช้อนค่ะทุกคน เพื่อตัด อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเขาให้เขาเย็นตัวลง แล้วเดี๋ยวจะมาอัดใส่ใส่ช่องฟิตกันค่ะ นี่ถั่วเขียวของเราก็ได้ที่มากๆนะ Papaphaจะบอกว่าใส่น้ำตาลเพิ่มอีก เพราะมันไม่หวานนะทุกคน ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เราก็หาถุงใบเล็กๆ ไม่ต้องกรอกเยอะมากนะทุกคน มากรอกแล้วก็มัดยางเนาะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิต แล้วเดี๋ยวข้ามคืนก็ได้แล้วทุกคน ข้ามคืนก็ได้กินละ หรือว่าเราจะใส่ถ้วยทานเลยก็ได้นะทุกคน ไม่ต้องรอเนาะ กินได้เลย มา เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแบบไม่แช่มั่ง เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ <laughs> คนชิม อืม ถ้าเป็นไอติมจะอร่อยไหมคะ เนาะถ้าเป็นไอติมก็น่าจะอร่อยเหมือนกัน อะไรที่หัวคะนั่นน่ะ <laughs> อร่อยมาก อืม โอเค โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วเนาะได้ประมาณ สิบสาม ถุงเล็กหนึ่งถุงใหญ่เนาะก็เผื่อจะเอาไว้แช่เย็นให้ญาติผู้ใหญ่กินได้นะคะ แบบนี้เนาะบางทีเขาไม่ได้กินไอติมแบบนี้เสียวฟันเนาะงบประหยัดนะคะ ไม่ถึง ห้าสิบบาทเนาะไอติม แล้วก็อากาศร้อนๆอย่างนี้นะแก้ร้อนในได้ด้วยนะคะสำหรับถั่วเขียวเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลองชิมแบบน้ำแข็งกันค่ะ ตามไปดูพรุ่งนี้กันค่ะทาดา เรียบร้อยแล้วทุกคนบางถุงเขาก็ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เลยเอามาไม่หมดเนาะมาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมแล้วก็จะให้พรีเซนเตอร์ลองชิมให้ด้วยนะคะว่าอร่อยอะเปล่าโอเคนะคะ เทคนิคการกินก็ไม่มีอะไรมากมายกัด เยอะๆกัดตูดนะ เลิศ อืมอร่อยมากทุกคน อืม อืมอร่อย หวานกำลังดีนะ <laughs> มีคนอยากกินละ ดูดูน้องแก๊สดิ ไม่มีขาตั้งกล้อง ร้อนเนาะก็หาอะไรให้เด็กๆทานกันเนาะด้วยงบประหยัดแบบนี้นะคะ
เล่นน้ำในบ้าน
ใช่น้ำในบ้าน โอเคข้างในคลิปนี้เปาพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย